เปลี่ยนหนี้เป็นอิสรภาพทางการเงิน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปให้พอดแคสต์ วันนี้พบกับมินนะคะ ในหมวดหนังสือบริหารและการเงินการลงทุน เปลี่ยนหนี้เป็นอิสรภาพทางการเงินนะคะ ก็เขียนขึ้นจากประสบการณ์ตรงของการแก้ไขปัญหาหนี้นับสิบล้านบาท ด้วยความรู้ทางการเงินที่ถูกต้องค่ะ และความมุ่งมั่นที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นของตัวผู้เขียนเอง ในเล่มนะคะ บอกเล่าเรื่องราวตั้งแต่วิธีคิด วิธีการและแนวทาง รวมไปถึงเรื่องเล่าของผู้ที่แก้ไขปัญหานี้ได้สำเร็จค่ะ ด้วยหวังนะคะที่จะเป็นกำลังใจให้กับผู้อ่านทุกคนที่กำลังตกอยู่ในสภาวะปัญหานี้ ซึ่งสาระสำคัญที่ผู้เขียนในฐานะโค้ชการเงินอยากสื่อสารถึงคุณผู้อ่านก็คือ หนี้เป็นปัญหาที่แก้ไขได้ค่ะ ขอเพียงมีความรู้ที่ถูกต้อง ความตั้งใจที่เด็ดเดี่ยว และไม่ย่อท้อต่อปัญหา หากเพื่อนๆนะคะ เข้าใจหลักคิดและหลักการในหนังสือเล่มนี้ได้เป็นอย่างดี ไม่เพียงแต่จะปลดหนี้ได้เท่านั้น แต่ว่ายังสามารถสร้างอิสรภาพทางการเงินในระหว่างที่เป็นหนี้ได้อีกด้วยค่ะ โดยคอนเซปต์ที่ผู้สรุปสรุปหนังสือเล่มนี้มานะคะ เขาก็สรุปออกเป็นสี่ประเด็นหลักๆด้วยกัน ประเด็นแรกเนี่ยคือสัญญาณอันตราย ประเด็นที่สองคือขั้นตอนปลดหนี้ ประเด็นที่สามคือรวยได้แม้เป็นหนี้ ประเด็นที่สี่คือความพอเพียงค่ะ เริ่มที่ประเด็นแรกสัญญาณอันตรายนะคะ สัญญาณอันตรายเนี่ย คืออะไรก็คือสัญญาณที่บอกว่าเรากำลัง อยู่ในภาวะขั้นวิกฤตของการเป็นหนี้ค่ะ ซึ่งลักษณะก็จะมี การที่เราต้องจ่ายหนี้ขั้นต่ำ หมายถึงว่าสมมติว่าเราเป็นหนี้บัตรเครดิตอย่างเงี้ยค่ะ ขั้นต่ำเขาก็ให้ชำระสมมติเดือนละ สองพัน บาทอย่างเงี้ย เราก็ชำระแค่นั้น สองพัน บาท แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราทำอย่างเงี้ย มันจะทำให้เราเป็นหนี้ในระยะยาว และคุณลักษณะต่อไปนะคะ ก็คือหนี้ของเราเนี่ย มากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ สมมตินะ ว่ามีรายได้เดือนละ สองหมื่น บาท หนี้เนี่ยล่อไปแล้ว แปดพัน บาท ถ้ามากกว่า แปดพัน บาทเมื่อไหร่เนี่ย คือวิกฤตทางหนี้แล้วค่ะ และคุณลักษณะสุดท้ายคือกู้เงินมาจ่ายหนี้หรือหนี้โปะหนี้ อันนี้คือหนัก หนักเลย คือสมมติเป็นหนี้ แล้วไม่มีตังจ่ายหนี้ แล้วก็ไปกู้เจ้าอื่นมาเพื่อโปะเจ้านี้คืออันนี้คือจบ จบเลย ต่อไปคอนเซปต์ที่สอง ขั้นตอนปลดหนี้ ขั้นตอนปลดหนี้เนี่ย ก็ต้องเริ่มจากการหยุดก่อหนี้จนก่อน ซึ่งหนี้จนในที่นี้ก็คือพวก หนี้ที่ทำให้เราจนลง ไม่ว่าจะเป็นหนี้บ้าน หนี้รถ หนี้ของแบรนด์เนมต่างๆ ที่เราอยากมีที่เรามีแล้วมันไม่ได้ทำให้ เรามีรายได้เพิ่มขึ้น ทั้งหมดนั้นคือหนี้จน และขั้นตอนต่อไปคือการเช็คหนี้คงค้างทั้งหมดว่าเราเป็นหนี้อะไรบ้าง แต่ละอย่างเป็นหนี้กี่บาทกี่บาท ขั้นตอนต่อไปคือการหาเงินก้อนมาโปะหนี้ ไม่ว่าจะเป็นเงินจากโบนัสหรือว่าค่าคอมจากการทำงานของเรา ถ้ามีเงินก้อนก็พยายามไล่โปะทีละก้อนทีละก้อนก่อน และขั้นตอนต่อไปคือการรวมหนี้เป็นก้อนเดียว หรือการ refinance ก็คือการ refinance เนี่ยก็คือการก่อหนี้ใหม่มาใช้หนี้เก่า โดยที่ เราจะได้รับประโยชน์ที่ดีกว่าจากการก่อหนี้ก้อนใหม่ เพราะว่ามันคือการได้รับอัตราดอกเบี้ยที่ลดลง แล้วก็ทำให้ลดจำนวนเงินที่ต้องผ่อนชำระในแต่ละงวดเนี่ย หรือต้องการรวมหนี้จากเจ้าหนี้หลายรายการเป็นเจ้าหนี้รายเดียวก็ได้ หรือว่าต้องการชำระเงินต้นให้รวดเร็วขึ้น เพราะดอกเบี้ยและเงินผ่อนต่อเดือนเนี่ยจะน้อยลง ขั้นตอนสุดท้ายคือการจ่ายหนี้เพิ่มด้วยเงินคงเหลือ เงินคงเหลือก็ ก็อาจจะเหลือจากเงินเก็บหรือว่าเงินอะไรก็ได้อย่างเงี้ย ก็เอามาจ่ายหนี้ก่อน เพื่อที่จะทำให้เราหลุดจากการเป็นหนี้ คอนเซ็ปต์ที่สามคือรวยได้แม้เป็นหนี้ รวยได้แม้เป็นหนี้คือ คือหลายคนอาจจะคิดว่าการเป็นหนี้เนี่ยยังไงก็จนแน่ๆ ไม่มีทางรวย ไม่มีทางเก็บเงินได้ แต่แต่จะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ คือสมมติว่า มันก็คือการหักเงินจ่ายหนี้หนึ่งส่วนเนี่ยไปเก็บออม เช่นรายได้เดือนละสามหมื่น เงินคงเหลือหลังหักค่าใช้จ่าย จิปาถะค่ากิน ค่าน้ำ ค่าบิลต่างๆเงี้ย เหลือหมื่นนึง ถ้าเราจ่ายหนี้ทั้งหมดเลยเนี่ย หมื่นหนึ่งก็คือจะไม่มีเงินเหลือเก็บ แต่ถ้าเราจ่ายไป เจ็ดพัน จะมีเงินเหลือเก็บอยู่ สามพัน อันนี้ก็ต้องบริหารดีๆนะว่าเรามีหนี้เท่าไหร่ เราเหลือเก็บได้เท่าไหร่ และก็ถ้าเราออมเดือนละ สามพัน ดอกเบี้ย เอ่อ สมมติว่าดอกเบี้ย แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จำนวน ยี่สิบ ปีเนี่ย เราจะมีเงินเก็บ สองล้านบาท เห็นไหมคะว่าเราก็รวยได้มันจะเป็นหนี้เนาะ เราสามารถสร้างอนาคตพร้อมแก้ไขอดีต และออมก่อนก็จะรวยกว่านั่นเอง และคอนเซปต์สุดท้ายคือความพอเพียง ก็ถ้ารู้จักพอ ใช้จ่ายอย่างพอดีเนาะไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ใช้เท่าที่จำเป็น เราก็จะมีอิสรภาพทางการเงินมากขึ้นนั่นเอง สรุปเปลี่ยนหนี้เป็นอิสรภาพทางการเงิน การจะเปลี่ยนหนี้นะคะ เป็นอิสรภาพทางการเงินได้ต้องเช็คก่อนเลยว่า เราเนี่ยมีสัญญาณที่อันตรายหรือยัง ถ้ามีก็ให้เริ่มปลดหนี้โดยการหยุดการก่อหนี้จนทั้งหมด แล้วก็ค่อยๆทยอยชำระหนี้ และในตอนที่เป็นหนี้นะคะ เราก็ยังมีโอกาสที่จะรวยได้นั่นก็คือการออมนั่นเอง หวังว่าจะได้ประโยชน์จากพอดแคสต์ในตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ